ศึกษากรณีนางฟ้ากับเทวดาบ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร โดยดร.สุกิจ ภูลศรีเกษม นักวิชาการด้านกฎหมาย การโฆษณาทางสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก YouTube และ Facebook ว่าตำรวจจะขอให้ศาลออกหมายจับในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ จะมีผลตามกฎหมายใด ความเห็นในข้อกฎหมายเกี่ยวกับการเผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จว่า ตามหลักประมวลกฎหมายอาญามาตรา 384 ระบุว่า บุคคลใดแกล้งบอกเล่าความอันเป็นเท็จให้เลื่องลือ จนเป็นเหตุให้ประชาชนตื่นตกใจ มีความผิดลหุโทษ จำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งความผิดฐานนี้ต้องพิจารณาว่า ผู้ถูกกล่าวหาที่ให้ข่าว มีเจตนาที่แกล้งบอกเล่าความอันเป็นเท็จหรือไม่ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 32 ว่า ศึกษากรณีโฆษณาต่อประชาชน ถ้าได้กล่าวหรือแสดงวิธีใดๆ ในระหว่างการพิจารณาของตำรวจว่าศาลจะออกหมายจับในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ถ้าไม่ใช่เรื่องจริง ข้อความหรือความเห็น โดยประสงค์จะให้มีอิทธิพลเหนือความรู้สึกของประชาชน เช่น เป็นการแสดงผิดไปจากข้อเท็จจริงแห่งคดี การอ้างถึงศาลจะออกหมายจับเทวดากับนางฟ้า ถ้าข้อเท็จจริงไม่มีอยู่จริง ก็จะมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลได้ด้วย จึงเป็นกรณีศึกษา หากข้อเท็จจริงปรากฏแก่ตำรวจ และทราบข้อความดังกล่าว แล้วได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่า ยังไม่มีการออกหมายจับ โดยไม่ดำเนินการใดกับผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จ ถือว่าการกระทำของตำรวจนั้นมีเจตนาพิเศษในการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา 157 ผู้ได้รับผลกระทบหรือเป็นผู้มีส่วนได้เสีย มีอำนาจยื่นฟ้องต่อศาลเองได้ เป็นปัญหาข้อกฎหมาย ดร.สุกิจ ภูลศรีเกษม นักวิชาการด้านกฎหมาย
คลิปนี้ต้องขอบคุณช่องขี้เมี่ยงชาแนลมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะหาข่าวมาให้ฟังอีกนะจ๊ะ มีแต่ข่าวดีๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ช่องขี้เมี่ยงชาแนลค่ะ